This call is now being recorded.
สวัสดีค่ะ ยังคงอยู่ที่เนื้อหาตัวเชื่อมประพจน์นะคะ ตัวเชื่อมประพจน์ตัวแรกวิเศษผ่านไปแล้วนะคะ ตัวที่2และ ต่อไปคลิปนี้ค่ะ ตัวที่3หรือค่ะ ตัวเชื่อมหรือนะคะ เดี๋ยวมาอ่านนะคะ ตัวข้อตกลงพร้อมๆกันนะคะ ถ้า P และ Q ค่ะเป็นประพจน์ใดๆนะคะ แล้วการเชื่อมประพจน์ P และประพจน์ Q ด้วยตัวเชื่อมหรือภาษาอังกฤษนะคะ or เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ P หรือ Q เป็นตัว V นะคะ ตัว V ตัว V นะคะ ตัว V เล็กๆนะคะ P หรือ Q อันนี้คือหรือนะคะอ่ะแล้วดูข้อตกลงนะคะ ในการเชื่อมประพจน์ด้วยหรือนะคะ มีข้อตกลงว่า ประพจน์ใหม่จะเป็นเท็จในกรณีที่ประพจน์ที่นำมาเชื่อมกันเป็นเท็จทั้งคู่ กรณีอื่นๆเป็นจริงทุกกรณีเมื่อคลิปที่แล้ว คุณครูสอนและนะคะและ ถ้าและมีข้อตกลงว่าเป็นจริงแค่กรณีเดียวนะคะ คือจริงทั้งคู่ถ้าเป็นและก็คือจะจริงเป็นจริงแค่กรณีเดียว กรณีที่จริงทั้งคู่อันนี้คือและเนาะกรณีที่จริงทั้งคู่แต่พอหรือนะคะ ประพจน์ใหม่ค่ะ จะเป็นเท็จค่ะ กรณีไหน กรณีที่ประพจน์ที่นำมาเชื่อมกันด้วยหรือค่ะ เป็นเท็จทั้งคู่ ซึ่งถ้าแบ่งเป็น4เคส ตัวนี้นักเรียนต้องใช้หลักการแยกแผนภาพต้นไม้อันเดิมนะ ตรงนี้นะคะ ที่ครูเพิ่งอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะทำไมมันถึงมี4เคสนี้ ก็เพราะว่าครูแตกเป็นแผนภาพต้นไม้ให้ดูนะคะ ที่เป็นประพจน์หนึ่งหาค่าความจริงก็คืออาจจะจริงหรือเท็จนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง เราแจกแจงทุกกรณีนะคะ ส่วน Q ค่ะ ก็เป็นประพจน์อีกประพจน์หนึ่งดังนั้นก็จะแยกได้4เคสนะคะ ก็คือถ้า P จริง Q ก็จริงก็ได้ หรือ P จริง Q เท็จก็ได้ ก็ได้2เคสนี้แล้วนะ ต่อไปเคสที่3กับที่4ก็เปลี่ยนเป็น P เป็นเท็จบ้าง Q อาจจะจริงหรือเท็จก็ได้ ก็จะได้อีก2กรณีนี้นะคะพูดรวมๆเนาะจริงจริงจริงเท็จเท็จจริงเท็จเท็จเรียนต้องมี4กรณีนี้นะคะก็มันก็จะปรากฏในตารางนี้นะคะ จริงจริงจริงเท็จเท็จจริงเท็จเท็จนั่นเองนะคะ4กรณีนี้4เคสที่สามารถเกิดขึ้นได้กับประพจน์ P และประพจน์ Q นะคะ ก็จะมี4แบบนี้ จากนั้นถ้าเราเชื่อมด้วยหรือ ตัวนี้คือหรือนะคะ หรือ ตัว v ค่ะ คือหรือนะคะ อ่ะดังนั้นเคสแรก เคสที่ 1 P จริง Q จริง จริงหรือจริง ได้จริงค่ะ เห็นไหม ดังนั้นเราไปดูกรณีที่ข้อตกลงบอกเลยดีกว่า ข้อตกลงบอกว่าประพจน์ใหม่จะเป็นเท็จกรณีที่ ประพจน์ที่เป็นเชิงเดี่ยวอะค่ะ เป็นเท็จทั้งคู่ นะดังนั้นกรณีที่เราจะต้องจำค่ะ คือกรณี สุดท้าย เท็จ หรือเท็จ ได้เท็จ ดังนั้นเราจำแค่กรณีเดียวพอค่ะนักเรียน กรณีอื่นๆมันจริงหมดค่ะ ดังนั้นกรณีเดียวที่เป็นเท็จมีแค่กรณีที่เป็นเท็จทั้งคู่ จำนะคะ ถ้าเชื่อมด้วยหรือ ตัวประพจน์เชิงประกอบ ตัวประพจน์เชิงเดี่ยว ถ้าเชื่อมด้วยหรือ จะมีค่าที่มีค่าความจริงเป็นเท็จทั้งคู่ แล้วเชื่อมด้วยหรือนะ ประพจน์เชิงประกอบ เท็จหรือเท็จนั้นอ่ะ มันจะมีค่าความจริงเป็นเท็จ ส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเคสไหนก็ตามใน3เคสนี้ จริงหรือจริงได้จริง จริงหรือเท็จได้เท็จ เท็จหรือจริงได้จริง นะคะ จำกรณีสุดท้ายพอค่ะ เท็จทั้งคู่เชื่อมด้วยหรือจะได้เท็จนะคะ ตรงตัวอย่างตรงนี้นักเรียนก็ลองไปอ่านได้นะคะ คุณครูก็ ทำเป็นตัวอย่างขึ้นมา ให้สอดคล้องกับในตารางนะคะ ก็จะเป็นเท็จแค่กรณีสุดท้ายก็คือเท็จทั้งคู่นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เท็จนะคะ เท็จหรือเท็จ ก็จะได้เท็จนะคะ อ่ะ เนื้อหามีเท่านี้เองสำหรับหรือนะคะ ก็ลองไปดูตัว นี้ต่อสิ ข้อ 6 ลองดูข้อ 6 P แทนอะไร เขียนเป็นประโยคภาษาก่อน P บอกว่า 2 เป็นจำนวนตรรกยะ 2 เป็นจำนวนตรรกยะ เชื่อมด้วย หรือก็ใส่ภาษาไทยหรือ แล้วก็นิเสธ Q นิเสธ Q เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น square root 2 เป็น จำนวนจริง square root 2 เป็นจำนวนจริงนะคะแล้วนี่ค่อยๆไล่ดูนะอ่ะดังนั้นเราลองมาหาค่าความจริงค่ะ ของข้อ 6 กัน ข้อ 6 นะคะ นี่นะ ข้อ 6 มันคือ P หรือ นิเสธ Q P หรือ not Q นะคะ P หรือนิเสธ Q ดังนั้นเรามาใส่ค่าความจริงค่ะ P เราทราบแล้วว่าค่าความจริงเป็นจริงใส่ไว้ค่ะ Q ค่าความจริงเป็นเท็จ นั่นครูขอเขียนแบบนี้ไปก่อนนะคะ นิเสธครูเขียนไว้เหมือนเดิม Q ค่าความจริงเป็นเท็จ ดังนั้นนิเสธ Q ก็จะต้องมีค่าความจริงเป็น จริงค่ะ ไล่สเต็ปนะ จากนั้น ก็จะได้ขั้นสุดท้ายค่ะ ก็จะได้เป็น จริง หรือ ตรงนี้คือหรือนะเนี่ยคุณไล่มาตรงนี้คือหรือนะ ก็จะได้ว่าจริงหรือจริง จริงหรือจริงได้อะไรคะเด็กๆ จริงหรือจริง เราจำแค่เคสเดียวเนาะ ถ้าเป็นหรือจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียวคือเท็จทั้งคู่ ดังนั้นถ้ามันไม่มีเท็จปรากฏ มีจริงปรากฏมาตัวเดียว นักเรียนสรุปเลยค่ะ ว่าถ้าเชื่อมด้วยหรือนะ มันก็จะได้ค่าความจริงสุดท้ายนะคะ เป็น จริงนั่นเอง ค่าความจริงสุดท้ายเป็นจริงนั่นเองนะคะและตัวนี้ก็ได้จริงค่ะ ประมาณนี้ นะคะ ก็ฝากเราลองไปคิดทบทวนนะคะ ตอนนี้เราเรียนไปแล้ว3ตัวเชื่อม ยังเหลืออีก2ตัวเชื่อมค่ะ คือถ้าแล้วกับก็ต่อเมื่อ โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สั้นๆ เพื่อให้ได้ ข้อตกลงของแต่ละ ตัวเชื่อมนะคะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ